เป็นพระเอกหนุ่มหล่อหน้าตี๋ขวัญใจสาวๆอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเจมส์ มาร์ซึ่งนอกจากฝีมือการแสดงดีๆและความหล่อละมุนละลายใจสาวแล้วเรื่องหุ่นเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกหุ่นดีเพราะชื่นชอบการออกกำลังกายแต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นเจ้าตัวออกมาเผยภาพหุ่นฟิตๆให้เห็นสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ล่าสุดค่ะหนุ่มเจมส์ มาร์ก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นเมื่อออกมาเผยภาพถอดเสื้อโชว์หุ่นท่อนบนขณะลงเล่นน้ำอยู่และถึงแม้เจ้าตัวจะไม่อวดภาพกล้ามแน่นๆให้แฟนคลับได้เห็นกันเต็มๆงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนๆดาราและแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้หันหน้ามาหน่อยแต่ทางพี่อัมผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเจมส์ก็จัดให้ได้ชมกันเต็มๆตาตามคำเรียกร้องเลยค่ะงานนี้มาเต็มทั้งกล้ามล่ำๆซิกแพคแน่นๆและหุ่น fit and firm ท่ามกลางสระว่ายน้ำที่เห็นแล้วความเย็นไม่ทำให้ใจแฟนๆเย็นลงเลยล่ะค่ะเพราะต่างบอกว่าเห็นแล้วใจสั่นรัวๆไปตามๆกันค่ะ